ตอนนี้ผมกำลังมาเล่นแบบรางตายอัลฟานะครับ เล่นคนเดียวนะครับ เพื่อนไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยก็ใครอยากเล่นกับผมก็ มาเล่นกับผมได้นะครับ ชื่อว่า TDX เว้นวรรค4863นะครับ แล้วก็เข้าไป ในแมปนี้ นะครับ ตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยนะครับ ก็มากับเล่นกันนะครับ มาเล่นกับใครก็ไม่รู้ใครจะเล่นกับผมก็มานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไปตรงนู้น ผมเป็นมนุษย์หมาป่า ผมจะเล่นคนเดียวถ้าตายก็ จบเลยนะครับ ถ้าตายก็จบเลยนะครับ ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับ ตัดตอนเข้าเกมเสร็จแล้วนะครับ ไปตัดตอนเริ่มเกมเลยนะครับ ก็มานะครับ ก็มาติดตามกับเสือเท่อะครับ ลองพิมพ์ไปดูนะครับ แล้วก็ ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าติดตามก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามให้กับผม ผมก็เริ่มเกมมาก็ต้องขายทอง ขายทองนะครับ แล้วก็ไป อันนี้กันนะครับ ไปซื้อถ่านครับ ซื้อถ่าน ถ่านอยู่นี่ ก็จะซื้อเป็น สี่ก้อนเนี่ยครับ เฮ้ย ซื้อ3ก้อนครับ ตังค์มันไม่พอ ตังค์มันไม่พอครับ ก็ต้องไปซื้อยาอีก10 บาท ไปกัน จะตัดไปตอน รถออกเลยนะครับ โอเคนะครับ เราขึ้นรถไฟมาครับ แล้วเราก็จะขี่รถไปนะครับ เราก็จะแวะบ้าน ข้างหลังด้วยนะ ต้องไปทางไหนวะ บ้านยังไม่มีสักอย่างเลยเนี่ย แต่เราจะเล่นไปถึง20,000เมตรครับ เพราะว่าไม่มีเพื่อน ถ้ามีเพื่อนน่าจะชนะ สายตา อยู่ ไปต่อ ไปแล้วครับตอนนี้ผมก็จะไปนี่ ตรงอย่างเดียวไม่มีบ้านก็ต้องแวะ ไม่งั้นน้ำมันหมด มีบ้านมันนี้ เราไม่แวะหมู่บ้านนะครับ
อืม เงี้ยที่ใจต้องชื่อว่า
ไปนะครับทุกคนจะถึงปั๊มแล้ว เราไม่มีอะไรจะมาขายเลยนะครับ แต่เราวิ่งเร็ว
ปีนี้มันแต่ง ไป ทางนี้
วันนี้นะครับเราไปเก็บศพนะครับ เก็บศพหมาแล้วก็ไปเป็นเชื้อเพลิง เพราะ เชื้อเพลิงผมใกล้หมดละ ตัดไปตอนเช้าเลยนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับข้างหน้ามีหมู่บ้านผมก็จะแวะนะครับ ไม่แวะผมก็จะตาย เราจะถึง20 เมตรนะครับ20 หมื่นนะครับ20 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ไปบ้านสีเหลืองสีเหลืองนะครับ เราจะมามันตรงนี้กันนะครับ โอ้เปิดมามีกระสุนเลย กระสุน เราเก็บแค่นี้ไปเพื่อเราต้องใช้ เราเก็บอันนี้ไปนะครับ เราต้องใช้ ปิดตรงนี้หน่อย ก็เราจะขึ้นรถไฟแล้วก็ไปต่อนะครับ ของมันไม่ดีอ่ะของมันไม่ ดีเลย ไปต่อนะครับ บ้านก็ยังไม่ออกเลยนะเนี่ย เมื่อใดบ้านมันจะอันนี้เนี่ย เมื่อใดบ้านจะมานะครับ เราต้อง ภารกิจไว้20 กิโลเมตรนะครับ เจออะไรผมใส่หมดนะครับไม่ต้องกลัว คาร์บอยมา ผมจะฆ่าแล้วครับผมไม่กลัว หนึ่งตัวเองเหรอ เอาไปขายไปไว้บ้านนั้น นะครับ
ผมว่า
เกือบแตก ผมเกือบแตกครับ ซอมบี้มัน เยอะจังวะ ซอมบี้เยอะแปลกๆแล้วนะ มนุษย์หมาป่านี่ก็ดีนะครับตอนกลางค่ำมันก็จะวิ่งเร็ว แล้วแถมตีแรงได้3ทีตายนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับทุกคน เก็บซอมบี้ เก็บซอมบี้
เอาอย่าถามคุณเนาะคุณหนู
เก็บซอมบี้
คุณหนูตุ๊กติ๊กที่กึ่งดึง
เก็บซอมบี้
โอ้ย
เก็บซอมบี้ เก็บซอมบี้ นะครับ แล้วก็ไปเก็บซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก เอ้ย2ตัวนี้ว่ะ แล้วก็ไปอันนี้นะครับ ทำเหมือนเดิมเอาไปอันนี้ เอาไป เป็นเชื้อเพลิง กดรัวๆเลย ไปเอาอันนี้ด้วยหมา ผมเผลอยิงตายไปแล้วครับ มาผมเผลอยิงตายไปแล้วครับ แต่เรายังมีเพื่อนอยู่ก็คือ คาร์บอยนะครับ คาร์บอยอยู่ตรงนี้ แล้วก็รถไฟครับ รถไฟ รถไฟครับ รถไฟแถมทำแบบนี้ได้ด้วย ลองใช้กันดูนะครับ คนที่คนยังไม่รู้เรากด2ครั้งแล้วมันก็อย่างนี้นะครับ ตรงต่อ ตรงต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเช้าเลยนะครับ จะตัดไปถึงตอนเช้าเลยครับ ตอนนี้ตอนเช้าแล้วครับ มาเจอหมู่บ้านพอดีเลยนะครับทุกคน แล้วก็ โอ้โห ซอมบี้เต็มครับ ผมจะแตกตรงนั้นแหละ โอ้โห พลังหมดพอดีเลย ตกค่ำแล้ว เกือบแตก เกือบแตก แตกครับทุกคน เราจะไปกันนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ทุกคน ภารกิจเราก็ถึง 20,000 นะครับ ภารกิจเราถึง 20,000 แล้วครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ทุกคน 20,000 เมตร วิดีโอนี้ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ๊ายบายนะครับ จบแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ครับ